สบายดีสบายดีเด้อทุกคนมื้อนี้กลับมาพบกับนุชซี่สาวลาวอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็แต่งชุดลาวนี่เออแป๊บนึงค่ะ นี่เราแต่งชุดลาวนะคะ ใส่ผ้าถุง เพราะว่าวันนี้เรามีจะไปอัดเพลงใหม่นะคะ ทุกคนเป็นเพลงแรกของหนูเลย ฝากติดตามด้วยนะคะเอ่อหนูมาอัดอยู่ที่ อันสตูดิโอแถวมีนบุรีนะคะ ทุกคนก็มีอาจารย์ที่คอยคอยดูให้นะคะ ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไงนะคะ เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้มาอัดเพลงแบบนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็เป็นซิงเกิลแรกของนุชด้วย แล้วพรุ่งนี้เราก็จะมีไปถ่าย เอ็ม วี วันนี้ก็คือเรามาอัดก่อนนะคะ คือหนูก็ยังไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ พี่ๆ เดี๋ยวเราติดตามกันตอนต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงบ้างว่าตื่นเต้น แต่ก็ไม่ได้ตื่นเต้นมาก เพราะว่าหนูก็ฝึกมาเยอะพอสมควรแล้วนะคะ ก็มีไปไปร้องที่นู่นที่นี่บ้างขึ้นเวทงเวทีไปแจมคนนั้นคนนี้ตามที่ครูชลาได้ได้แบบได้บอกมาว่าให้เราแบบฝึกขึ้นเวทีบ่อยๆ หนูก็เลย อ่าขึ้นนะคะ ขอขึ้นขอขึ้นร้องกับคนนู้นคนนี้อย่างเงี้ยค่ะ เนาะก็เดี๋ยวไปดูกันที่สตูดิโอเลย เดี๋ยวรอติดตามการถ่าย เอ็ม วี อีกทีนึง เพราะว่าจะมีนักแสดงเยอะเลยนะคะ พี่ๆอาจจะรู้จักนะคะ มีสาวลาวเยอะเลยนะคะ ฝากติดตามด้วยแต่ว่ายังไม่บอกว่าใครนะคะ ต้องไปรอดูในคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่สตูดิโอเลย ทุกคนตอนนี้นุชก็มาถึงแล้วนะคะ อยู่ที่เอ่อถึงสตูดิโอแล้วแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปข้างในกันนะคะ ทุกคนตื่นเต้นมากดูใส่ผ้าถุง <laughs> อ๋อเป็นลาวๆนะคะ อ๋ออยู่นี่สตูดิโออยู่นี่ สวัสดีค่ะ
เข้าห้องน้ำก่อนได้นะ
ได้ค่ะ
โอ้ยผมสวยจัง
<laughs> ให้ออกเป็นลาวเลย
<laughs> โอ้สวยสวย
ค่ะ พี่มาถึงนานหรือยังคะ
มาตั้งแต่ประมาณเที่ยงบ่ายค่ะเพราะว่า
อ๋อ ที่นี่ก็เป็นสตูเป็นสตูประจำเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ โอเค
สวยสวย
<laughs> พอดีว่าไปไปอีกทางหนึ่งทางนู้นเลย
อ๋อ
เป็นป่ากล้วยเลยนะ <laughs> ตอนแรกคือหมุดมันไปตกอยู่ป่ากล้วยเลยนะ
พี่แก้วเคยมาครั้งแรกก็หลงไปนู่นเหมือนกันทุกคนที่มาครั้งแรกส่วนมากจะหลงไปนู่นกันหมด
อ๋อเหรอ อ๋อ
หมดมันทำไมไปนู่นก็ไม่รู้อ่ะ
<laughs> น่าจะเป็นที่เดิมหรือเปล่าตอนนี้นุชก็ได้มาถึงสตูดิโอกันเองแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่มีนบุรีนะคะ ทุกคนแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังรอพี่อีกคนนึงกำลังอัดอยู่นะคะ ทุกคนเมื่อกี้ได้เข้าไปดูในห้องอัดแล้วอู้คือเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ไม่เคยเห็นเลย ไม่เคยเห็นห้องอัดแบบแบบนี้เลยนะคะ ก็คืออ๋อเขาทำอย่างนี้นี่เองอะไรเงี้ยค่ะ ก็วันนี้เรามาอัดกันก่อนเนาะแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะมีไปถ่าย เอ็ม วี กับนักแสดงลาวเนาะสาวๆลาวที่แบบเออคนรู้จักคุ้นเคยกันแหละ แต่ว่าไปลุ้นกันว่าเป็นใครกันบ้างนะคะ ทุกคนมีแต่คนสวยๆน่ารักทั้งนั้นเลยพรุ่งนี้ก็จะไปถ่ายตามทุ่งนานะคะ จะมีทุ่งนาแบบ เขียวๆมีทุ่งนามีเถียงนาอะไรประมาณนี้นะคะก็ใส่แบบเป็นชุดลงชุดลาวอันนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะคะเป็นชุดลาวเหมือนกันแต่ว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งแล้วก็จะมีเปลี่ยนลุคแบบ อยากมีใครอยากเห็นนุชแบบแต่งตัวแซ่บๆไหมอุ้ยแต่คนก็เคยเห็นแล้วนี่เนาะ <laughs> คนก็เห็นคนก็เห็นแล้วแต่ว่าอาจจะเห็นในลุคแบบเออแซ่บๆแบบไปเที่ยวทะลงทะเลแต่ว่ายังไม่เคยเห็นลุคแบบนักร้องนะคะทุกคนลุคแบบเออเป็นสาวแบบแซ่บๆสะดิดสะดิ้งเป็นนักร้องประมาณนี้นะคะพรุ่งนี้ก็จะมีสองลุคเลยลุคลุคแรกก็จะมีบ้านๆแล้วก็จะมีลุคแบบนักร้องด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะชื่อเพลงว่าน้องบ่องึดนะคะเอ่อถ้าเป็นภาษาไทยก็คือน้องไม่ง้อก็คือเราเราไม่ง้อนะคะเออ <laughs> เป็นไงบ้างตอนนี้ คอมเมนต์บอกด้วยนะคะว่าอยากให้ใครไปเป็นนางเอกหรือว่าไปเป็นแบบนักแสดงกับนุชด้วยอยากเห็นใครบ้างเงี้ยค่ะก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เนาะเอ่อถ้าใครทายถูกเนี่ยถ้าใครทายถูกว่าเป็นใครอะไรเงี้ยเดี๋ยวนุชจะไปไปใส่บิกินี่แบบบิกินี่ที่มันมีน้ำตกอะไรเงี้ยเดี๋ยวให้ดูเลย <laughs> บิกินี่แบบสวยๆเลยเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายบิกินี่แล้วเนาะเพราะว่าในช่องของนุชเวลาถ่ายบิกินี่ลงแล้วเขาก็แบบเอ่อบล็อกไม่ให้ไม่ให้มีเกิดรายได้อย่างเงี้ยนะนุชก็เออไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าพี่ๆอยากดูเดี๋ยวนุชจะถ่ายให้แต่ว่าเดามานะคะแล้วก็คอมเมนต์มาด้วยว่าอยากฟังเพลงแรกของนุชว่าอย่างนี้นะอยากจะดูซิงเกิลแรกของนุชว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าอัดออกมาจะเป็นยังไงบ้างไป ป่าทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปพาเข้าไปดูสตูดิโอข้างในกัน
เสร็จแล้วเราไปรอเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ไปรอเลย
เข้ามาข้างในสตูดิโอก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคนก็มีพี่ๆที่เพิ่งมาอัดแล้วก็เพิ่งอัดเสร็จไปนะคะคือข้างในก็เป็นห้องที่แบบหนาแน่นมากแล้วก็มีอีกห้องนึงที่อยู่ข้างในนะคะทุกคนก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะคะว่าอ๋อห้องสตูดิโอมันเป็นอย่างนี้ที่เขาแบบอัดเพลงอัดอะไรเงี้ยค่ะคือไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะเพราะว่าเป็นซิงเกิลแรกเหมือนกันเนาะทุกคนเนาะอันนี้อยู่ที่มินบุรีนะคะของ
คือ
อาจารย์อาจารย์อะไรสักอย่างแหละนุชจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวนุชแปะให้ถ้าเผื่อใครแบบอยากทำเพลงอยากมาอัดเนาะแต่ว่าเขาทำดีอยู่นะคะทุกคนห้องอัดเขาก็แบบหนาแน่นมากแล้วก็แบบเวลาเราอัดที่แบบว่าเพลงเพลงไหนที่มันแบบไม่เข้าไม่เข้ากับจังหวะไม่เข้ากับอะไรเนี่ยเขาก็คอยตบคอยอะไรให้ที่แบบเข้านะคะเข้าตามจังหวะตอนนี้ก็เป็นการเริ่ม
ตอนนี้
test เสียงกันแล้วนะคะทุกคนคืออยู่ข้างในอ่ะมันจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยคือเสียงเงียบมากก็คือเงียบมากไม่ได้เสียงไม่ได้ยินเสียงคนที่พูดอยู่ข้างนอกเลยนะคะต้องใช้ไมค์เท่านั้นเพลงนี้เนี่ยทำไมนุชถึงทำเพราะว่ามันแบบมันเสียงมันมันมันเข้ากับนุชนะคะแล้วก็เป็นเพลงออกลาวๆเป็นเพลงที่แบบสาวลาวอกหักประมาณนี้ค่ะคือนุชชอบเพลงสไตล์แบบนี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็เป็นเพลงที่แบบเสียงเล็กๆสูงๆประมาณนี้นะคะ
ก็
เดี๋ยวพี่ๆรอฟังกันนะคะตอนนี้ก็คือเป็นเสียงเพลงอยู่ยังยังแบบยังไม่ให้มีเสียงเพลงออกก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบติดติดติดแบบว่าลิขสิทธิ์อะไรสักอย่างที่แบบเวลาเราโพสต์ลงอ่ะมันจะต้องโพสต์เป็นเพลง เนาะแล้วก็นุชจะต้องทำหลังบ้านแบบหลายอย่างเลยนะคะ แล้วก็เอออันนี้ก็คือนุชแบบก็มีการลงทุนไปนิดนึงนะคะ ทุกคนเพราะว่านุชชอบมากแล้วก็มันเป็นการแบบเออปูทางให้ตัวเอง แล้วก็อยากมีซิงเกิลแบบเป็นของตัวเองจริง ๆ เลยที่แบบอยู่กับเราไปตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้โหยหวนหน่อย
ให้เหมือนร้อนน่ะ เสียงร้อนร้อนโหยหวนน่ะ เหมือนคนกำลังร้องไห้ทุ่งนาน่ะ เดี๋ยวไอ้ท่อนนี้ขึ้นมันจะตักน้ำลาเจ้าโคให้มันชัดๆหนึ่งช้าๆนะ อันนี้มันยังช้าๆนิดนึงลงลงมานิดนึงให้ให้มันมันยังเหลื่อมนิดนึง ค่อยๆขยี้เหมือนเหมือนเราทำเศร้าๆน่ะ ให้เปิดหัวให้มันแบบเหมือนจะร้องไห้น่ะ เอาลองดู
บดีบักที่ให้คนนี้หลอกรักสันติ
เยี่ยม
อ่าประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะก็คืออ่าปล่อยเยอะกว่านี้ไม่ได้นะคะ ต้องรอรับชมรับฟังด้วยกันนะคะ ทุกคนต้องบอกไว้เลยว่าเพลงนี้เป็นเพลงหนึ่งที่แบบอกหักเศร้าๆเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็คือเพลงนี้ต้องบอกไว้เลยว่าร้องยากมากเป็นท่อนแรกที่แบบร้องยากมากเลยนะคะ ทุกคนนุชใช้เวลาฝึกอยู่ประมาณสามวันนะคะ คือฝึกจริงๆจังๆเลยประมาณสามวันนะคะ แล้วก็มาอัดนะคะ คืออาจารย์เขาดีมากเขาก็แบบตบๆให้เราแบบว่าเออต้องขยี้ตรงโน้นปล่อยตรงนี้ขึ้นตรงนี้ลงตรงนั้นคือ บอกไว้เลยว่าการทำเพลงไม่ได้ง่ายเลยนะคะ ทุกคนบ่แม่นเรื่องง่ายเนาะเป็นการที่แบบว่าต้องใช้ความพยายามต้องใช้แบบความที่แบบใจชอบจริงๆ แล้วก็ต้องแบบว่าเออมีความแบบว่านั่นแหละมันอยู่ในสายเลือดอะถ้าใครที่แบบอ่าฝึกมาแบบดีๆแล้วอย่างเงี้ยก็คงจะอันนั้นแต่ว่านุชเป็นคนที่ฝึกเองเลยเนาะฝึกอยู่ในห้องน้ำบ้าง ฝึกอยู่ในห้องอะไรเงี้ยคือร้องอยู่ในห้องน้ำให้สบู่ยาสีฟัน แปรงสีฟันเป็นอาจารย์นะคะ คอยปรบมือ <laughs> ก็คือฝึกเองเลยเนาะทุกคนเนาะแล้วก็นุชชอบมากนุชชอบแบบเพลงลูกทุ่งประมาณนี้นะคะก็เป็นเพลงแรกซิงเกิลแรกเลยนะคะ ที่แบบตั้งใจทำนะคะแล้วก็มีเอ่อไปถ่าย เอ็ม วี พรุ่งนี้เนาะทุกคนเนาะฝากติดตามดูด้วยเด้ออันนี้ก็อัดออกมาแล้วนะคะ แล้วก็มารอฟังเสียงเพลงกันนะคะ ทุกคนคือใช้เวลาอัดไปประมาณเกือบสองชั่วโมงเลยนะคะ เพราะว่ามันต้องแบบคือเสียงยังไม่มาด้วย แล้วก็ต้องแก้ตรงนู้นตรงนี้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ คือจะต้องอัดแบบให้ให้มันออกมาเป๊ะที่สุดเลยนะคะ แต่ว่าคือเวลาร้องสดอะถามว่ามันมันไอ้นั่นไหมมันยากไหมมันไม่ได้ยากนะ แต่ว่าเวลาที่เราอัดอะมันต้องมันต้องให้เป๊ะมันคำมันต้องเป๊ะเนาะคีย์มันต้องตรงประมาณนี้ค่ะ ก็เลยแบบเออต้องใช้เวลาอัดนานหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่มาอัดก็ยังไม่ค่อยชินไมค์ไม่ค่อยชินอะไรเท่าไหร่ <laughs> ตอนนี้ก็ถ่ายเสร็จแล้วแล้วก็อ่าตอนนี้อัดเสร็จแล้วเนาะเราก็เตรียมเตรียมตัวจะไปทำสัญญงสัญญามอบลิขสงลิขสิทธิ์นะคะ ก็อาจารย์คนนี้นะคะ เป็นคนที่มอบเพลงนี้ให้นุชนะคะ ก็หวังว่าเอคนจะชอบคนจะมารับชมรับฟังนะคะ ก็ขอให้ผลงานชิ้นนี้นะคะ ขอให้ไปไปถึงจุดที่แบบนุชคิดนุชฝันไว้ แต่ว่าเราไม่ได้คาดหวังจนทำให้ตัวเองแบบว่าต้องมาเสียใจหรือว่าต้องมาแบบผิดหวังอะไรเงี้ยนะคะ เราก็ทำไปตามที่กำลังที่เรามีนะคะทำไปตามที่เราแบบถนัดนะคะ ทุกคน ก็ฝากพี่ๆติดตามด้วยนะคะ นุชไม่ค่อยมาลงคลิป เท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้ เพราะว่าหนึ่งติดงานด้วยสองก็คือแบบทำหลายอย่างแบบเยอะมากเลยนะคะ นุชเพิ่ง ย้ายที่ทำงานใหม่นะคะ ก็คือทำงานใหม่อีกแล้ว แล้วก็ กำลังฝึกฝนตัวเองอยู่นะคะ แล้วก็ต่อไปนี่ก็จะทำคลิปเรื่อยๆ ก็จะมีคลิปทั้งไปเที่ยวไปกินไปนู่นไปนี่นะคะ ทุกคน มีไปเที่ยวเราจะไปเที่ยวเหนือกับแก๊งเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากติดตามรับชมด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย สบายดีเด้อ
ทุกคนตอนนี้นุชก็ถ่ายมาเสร็จแล้วค่ะ โอ้อยากจะบอกไว้เลยว่าแบบ เออเขาเขาเขาที่นี่เขาแบบว่าเขาดูให้ดีมากเลยเราแบบผิดจุดตรงไหนหรือว่าควรจะปรับตรงไหนอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ดูให้ แต่เหมือนเหมือนของเราถ่ายเร็วเนาะ เสร็จเร็วเนาะกี่ถึงชั่วโมงปะ
อุ้ยเลย
เลยชั่วโมงนึงเหรอ
เลยเลย
<laughs> ทำไมเหมือนเหมือนเหมือนมันช้าเหมือนมันไม่ถึง <coughs> แสดงว่าก็คล้ายๆเขาอะดิ
เร็วกว่า
น้องมันโซภา ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน เป็นซิงเกิลใหม่ของนุชเลยตอนนี้เราก็เสร็จแล้วก็กำลังจะไป ดู location นะคะที่จะถ่าย เอ็ม วี พรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้เราก็มาถ่ายกันแต่เช้าเลยเป็นเรื่องเป็นราวเลยค่ะทุกคนก็จะตั้งใจทำออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วรู้สึกว่าเออ แบบชมแล้วแบบเอออินตามหรือมีความสุขหรือว่าฟังแล้วเพราะอย่างเงี้ยค่ะนะ ก็ฝากติดตามด้วยเนาะพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวไปดูกันก่อนว่าเราจะถ่ายที่ไหนแล้วก็วันนี้ก็อืม คงแบบว่าปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันพรุ่งนี้จะมาถ่ายเบื้องหลังการถ่าย เอ็ม วี ให้ดูนะคะเปลี่ยนจากนุชชี่สาวลาวมาเป็นนุชชี่สาวแซ่บ <laughs> มีมีมีร้องห่มร้องไห้ด้วยนะคะ <laughs> เพราะว่าเราอกหักเออเกินเกินไว้ นะคะโอเคบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีเด้อสบายดี